สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest นะครับ วันนี้ก็จะมีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยอยู่ตำบลลำไทรนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยมีเนื้อที่15 ไร่นะครับ จะติดถนนเลยนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนคลอง 13 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ดินนะครับ ที่ดินจะเป็นที่ดินว่างเปล่าก็จะมีต้นไม้ขึ้นหน่อยนะครับ หน้ากว้างของที่ดินนะครับ19 เมตรนะครับ แล้วก็ยาวไป 1,000 เมตรนะครับ ที่ดินติดถนนนะครับ ที่ดินแปลงเนี้ยนะครับเป็นที่ดินที่สร้าง โรงงานได้นะครับ บริเวณรอบๆของที่ดินแปลงเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งโรงงานโค้กนะครับ แล้วก็โรงงานเซเป้นะครับ แล้วก็โรงงานบะหมี่นะครับ รอบๆที่ดินนี่ก็มีอพาร์ตเมนต์ขึ้นหลายอพาร์ตเมนต์นะครับ คลอง 13 เนี่ยมันก็จะมี 13 บน 13 กลาง แล้วก็ 13 ล่างนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยจะอยู่ 13 กลางนะครับ 13 กลางเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างถนนลำลูกกากับถนนเส้นรังสิตนครนายกนะครับ สนใจที่ดินนะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่มีที่ดินบ้านหรือคอนโดต้องการจะลงขายนะครับ ติดต่อ ไลน์ icwx นะครับ หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0814177993 นะครับ ในช่อง K Interest นะครับ รายละเอียดมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะส่งรายละเอียดมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ